จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เป็นนักแสดงกำลังจะไปได้ดี ก็ถูกคนถอย ปิดชีวิตทิ้ง แล้วบังเอิญมีประชาชนพวกเรา มีความเห็นอกเห็นใจ ก็ได้มีการสร้างกำลังคนขึ้นมาเพื่อปกป้องเสรีภาพของประชาชน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราคนไทยพึงพอใจ บางครั้งบางคนก็มีการทำผิด แต่การกระทำผิดที่ผ่านไปเมื่อสำนึกได้กลับมาช่วยเหลือประเทศชาติคนแบบนี้เราต้องให้อภัย เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่เจ็ดเมื่อวานนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง สิบสองนาฬิกา ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นายแพทย์ธวัชชัยอดีตศัลยแพทย์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเดินทางกลับถึงประเทศไทยด้วยความปลอดภัยพร้อมกับนำโทรศัพท์ของคุณแตงโมกลับมาประเทศไทยเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพขอบคุณมากครับโดยมีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไปรอรับถึงหน้าประตูสนามบินพร้อมด้วยอาจารย์ปานเทพและคุณอัจฉริยะไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยโดยคุณหมอได้ยืนยันว่าการไปสหรัฐอเมริกาเที่ยวนี้ถึงจะใช้เวลา เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงและได้เดินทางไปเป็นที่พึงพอใจมากนะครับเพราะสัจจะลูกผู้ชายขอบคุณมากครับสัจจะลูกผู้ชายของบางแจ็คนะครับและคุณหมอยังได้พูดต่อไปว่าขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับและคุณหมอได้ยืนยันว่ารัฐไม่เสียงบประมาณแม้แต่บาทเดียวคุณหมอได้นำเงินส่วนตัวน้ำพักน้ำแรงเงินส่วนตัวเหมือนที่ท่านให้เงินให้ดอกไม้ผมเป็นรางวัลนะครับผมจะพยายามหาข่าวที่ที่อื่นไม่มีและข่าวของผมทุกข้อมูลเชื่อได้ว่าเป็นของจริงมาจากขอบสนามไม่มีการนั่งเทียนเขียนนะครับยืนยันว่ารัฐไม่ได้เสียงบประมาณแม้แต่บาทเดียวและมีบางคนที่อยู่ฝั่งบนเรือหรือ ขัดความยุติธรรม ก็พยายามใส่ร้ายว่าคุณหมอ เอ่อ เอ่อได้นำเงินส่วนตัวออกมาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพราะว่า ทำในฐานะ ประชาชนคนไทย ที่มีความหวังดีต่อประเทศชาติและขบวนการยุติธรรม ผมกลับบอกด้วยว่า ถ้าไม่เข้าถ้ำเสือ จะไม่ได้ลูกเสือ แล้วก็บอกอีกว่าหลักฐานที่มีอยู่ในมือนั้น ก็จะเป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง ที่สนับสนุน หลังเวลา ยี่สิบนาฬิกาไปแล้ว หลัง ยี่สิบนาฬิกาไปแล้ว ของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เป็นเวลา สาม ปีที่ผ่านมาที่แตงโม ถูก ฆาตกรรม ผมยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรม อย่างเห็นได้ชัดเจน นะครับ คุณแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้ว นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ คุณแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องที่มีการอ้างว่าเธอไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ จนกระทั่งตกเรือแล้วก็โดนใบพัดเรือนั้น จึงเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ผู้หญิงอะไร เราเป็นผู้ชาย ถือว่าการปัสสาวะเนี่ยง่ายกว่าผู้หญิง ผู้หญิง เป็นประเภทที่ต้องรัก ตัว โดยไม่ทำอะไรที่ อายกับคนที่อยู่บนเรืออีกหกคน และ สองข้างทาง มีเรือเจ็ตสกี ประกบซ้ายขวา ทั้งหมดสี่ลำ เรือของแตงโมอยู่ตรงกลาง มีเจ็ตสกีประกบซ้ายสองประกบขวาสอง นายแพทย์ธวัชชัย เอ่อเรื่องนี้มีการอ้างว่าเธอไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ จนกระทั่งตกเรือ แล้วก็โดนใบพัดเรือ จึงเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิง แล้วซึ่งเป็นดารา ที่ มีกำลังจะมีชื่อเสียง ย่อมไม่ทำสิ่งนี้แน่นอน สมมติฐานว่าเราเป็นผู้ชาย เราก็ยังยืนปัสสาวะไม่ออกเพราะเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเป็นเรือ ที่เบา และยืนข้างใดก็จะเอียงข้างนั้น แล้วระหว่างที่เรือวิ่ง จะไปเกาะขาเกาะแข้งเกาะขาตรงไหนแล้วชุดที่ น้องแตงโมใส่เป็นชุดบริสุทธิ์ ซึ่งยากต่อการถอด ซึ่งยากต่อการที่จะถอด นายแพทย์ธวัชชัยได้แถลงข่าว การที่ไปสหรัฐเที่ยวนี้ ไม่ได้ใช้เงินหลวงเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าเราเป็นพลเมืองดี เราเห็นความตั้งใจการทำงานของ ดี เอส ไอ ชุดนี้ เดี๋ยวมีคนบางคนได้พูดว่าไปให้คุ้มแล้วจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า อันนี้เป็นการเหยียบหยามดูถูกคนที่กำลังจะทำความดี และทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติให้มองว่าความยุติธรรมยังมีอยู่ ได้พูดว่าไปให้คุ้ม อาจจะคิดว่าใช้เงินของ ดี เอส ไอ แต่ที่จริงแล้วนายแพทย์ธวัชชัยใช้เงินส่วนตัวในการเดินทางไปและใช้เวลาอยู่บนเครื่องบินทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง และอาจจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า คือสรุป ดี เอส ไอ ไม่ต้องเสียเงินงบแผ่นดินแม้แต่บาทเดียว ถ้าเกิดไม่ได้เจออะไร ก็ถือว่าเสมอตัว ก็แค่เสียเวลา เพราะสิ่งที่เราทำเราไม่ได้หวังผลประโยชน์ไอ้บางได้โทรศัพท์ยังไงผมขออนุญาตอย่าเพิ่งออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้าเจออะไรมากเท่าไหร่ ก็คือกำไรเท่านั้น ถ้าเราอยู่เฉยๆ โทรศัพท์จะลอยมาหาเรา มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องไปให้มันได้ก่อน ส่วนจะได้กลับมามากหรือน้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างดูครับ ก็มีการถ่ายคลิปไว้ แต่ผมไม่สัมผัส จะไม่สัมผัส เพราะว่าการคอรหา การคนคอรหา ก็ให้บางแจ็คเป็นคนเปิด แล้วผมถ่ายคลิปไว้ ตัวผมไม่ได้สัมผัสเลย สำนวนเจ้าหน้าที่เตรียมตัวจากนี้ไป เตรียมตัวรับโทษ รับกรรมที่ได้ก่อไว้ ตัวผมไม่ได้สัมผัสเลยสำนวนเจ้าหน้าที่ ประพฤติไม่ชอบ ต้องโดนแน่นอน คาแฮมขอบคุณมากครับขอบคุณมากต้องโดน โทษแน่นอน ถ้าสำนวน จำเลย ทำลายหลักฐานโดนแน่แต่ฆาตกรรม เรื่องกีดขา ใครจะมีที่ไหนเขาจะฆาตกรรมแล้วมานั่งถ่ายวิดีโอซึ่งเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยฟังช่องอื่น แต่สำหรับช่องของผม ผมรับประกันได้ว่า รับประกันได้ว่า ข่าวของผมทุกช็อตทุกบรรทัด ผมได้ไปทำข่าวส่งนักข่าวไปที่ขอบสนาม และวันที่สิบเจ็ด ดี เอส ไอ จะมีการจำลองพิเศษ ผม จะต้องไปอยู่ที่ขอบสนามด้วยตัวเอง งานนี้สนุกแน่ อาจารย์ปานเทพและหมอธวัชชัยเผย มีเจ้าหน้าที่ ทำคดี บิดคดี มีเอี่ยวกว่าร้อยคนในมือถือของแตงโมพบเจ้าหน้าที่ โดย มิชอบ รวมหนึ่งร้อยกว่าคน กว่าราย รวมทั้งนักการเมืองชื่อดังอีกหลายคน ที่ติดต่อ ติดต่อ กับแตงโม มีทั้งข้อมูลการติดต่อ และข้อมูลทางแชท หลักฐานทุกอย่างได้ส่งต่อให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเพื่อนำเข้าสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวนต่อไป และ ทำการเรียกพยานเป็นรายบุคคลมาสืบทราบข้อเท็จจริงต่อไป พรุ่งนี้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโปรดติดตามในช็อตสำคัญที่ผมจะขุดออกมาว่าใคร เป็นผู้บงการอยู่ข้างหลัง นายแพทย์ธวัชชัย ได้เปิดเผยว่ามีคนบนเรือคนหนึ่งซึ่งรวยมาก ซึ่งรวยมากเจ้าตัวไม่ได้รวย พ่อแม่ บิดามารดา รวยมาก เราก็ไม่คิดว่า เขาจะเป็นหนี้ และไม่คิดว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องการเงิน แต่เมื่อสองวันก่อน มีคนส่งหลักฐานมาให้ เขามีปัญหา การเงินจริงๆ เพราะอะไรเขาไปเล่นการพนัน ออนไลน์ เล่นการพนันที่ไหน พี่น้อง คิดดู มีตำรวจไฟเบอร์ไว้ทำไม เลี้ยงเสียข้าวสุก มีข้าราชการเร็วๆบางคน มีไว้ทำไม มีตำรวจไว้ทำอะไร ตำรวจ ไม่ดีหลายต่อหลายคน ที่รวยกับการเว็บการพนัน จน สร้างตัวเป็นใหญ่เป็นโต บางคน มีเงินจนอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ ต้องหนีออกไปต่างประเทศ ต้องหนีออกไปต่างประเทศอย่างที่ปรากฏในข่าว สารวัตรสัว และต่อไปข้างหน้า ผมเล่าต่อ เรื่องการเงินแต่เมื่อสองวันมีคนส่งหลักฐานมาให้เขามีปัญหาเรื่องการเงินเป็นเล่น การพนันออนไลน์เล่นพนันที่ไหน เล่นกันอย่างไม่ต้องกลัวใครเลย ไม่กลัวใครเล่นการพนัน ใช้เซิร์ฟเวอร์ ที่บ้านตัวเอง มี ไฟเบอร์ไว้ทำไม ท่านไตรรงค์ผิวพรรณ ท่านมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจไฟเบอร์ ท่านควรจะปราบได้แล้ว นะครับปราบ คนที่เล่นการพนันเปิดเซิร์ฟเวอร์เปิดเว็บการพนัน ต้มคนดูจนประเทศไทย กลายเป็นมิจฉาชีพไปครึ่งประเทศ การเล่นการพนันใช้เซิร์ฟเวอร์ที่บ้านตัวเอง ช่างกล้าอะไรเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมายคุ้มครองไม่มีกฎหมายไม่มีบ้านเมืองไม่มีคือไม่มีแปร ช่างกล้าใช้คอมที่บ้านเล่นกับเพื่อน แล้วบางครั้ง ส่วนมากผมขออนุญาต ไม่ขอกระทบถูกใคร คนที่ ชอบเล่นการพนันนั้นมักจะติดของ การติดของ ในตอนนี้ คือไม่ถึงติดยา ที่เมื่อก่อนมีคนพูดบอกว่าคำละหนึ่งพัน สูบเข้าไปปล่อยออกมาหายไปแล้วหนึ่งพันแต่ปัจจุบันราคาถูกลงเนื่องจากมีการผลิตในประเทศไทย แล้วก็มีการจับจับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด นะครับ ใช่ครับ โอ้ท่านไม่จนแล้วครับท่านรวยน้ำใจท่านให้ของขวัญผมเยอะมากเลยครับ ท่านให้ของขวัญผมเยอะมากช่างกล้าใช้คอมที่บ้านแล้วก็ ที่นี่บางที นะฮะคนเล่นกำพนัน มักจะติดของติดของอันนี้คือ ติดยา คือส่วนมากไฮโซ จะสุ จะใช้ สิ่งที่ไฮโซใช้ คือ เป่า คำต่อคำ อยากของอ่ะ ใช้เรียกว่าใช้ของนอก แล้วทีมเชียร์ได้ปลดปล่อยล็อกเพื่อให้สมาชิกทุกคนสามารถ ส่งและเฉลิมได้ อยาก ติดของ เขาเรียกว่าไอ ตอนนี้ราคาถูกในเมืองไทยเนี่ยถูกมากเมื่อก่อน เข้าไปคำเดียวหนึ่งพัน อยากของขึ้นมา มีขึ้นไปบางครั้งมีขึ้นไป งัดห้องของน้องชาย เอาของก็มี บางครั้ง เพื่อนอยากได้ ก็ซื้อไปฝาก ขายให้เพื่อน แล้วเงินที่ได้ เงินที่ไปเสียการพนัน เยอะมากถ้าใครก็ตาม ที่เป็นเจ้าหนี้ช่วยติดต่อไปที่ คุณหมอธวัชชัย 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 จะพาไปว่าบุคคลตัวนี้ บุคคลคนนี้ขณะนี้หลบอยู่ที่ไหนพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ชื่อผมอาจจะไม่คุ้มในตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง แต่วันนี้มีความจำเป็นผมก็หนึ่งในนั้นที่ต้องการความยุติธรรมเหมือนกัน จึงได้อดหลับอดนอนค้นหาข้อมูล และ อายุมาก อายุผมมากก็จริงแต่ข้อมูลผมรับรองว่าผมไม่แพ้ บ้านพระอาทิตย์มีข้อมูล เท่าไหร่ทางผมก็มีข้อมูลเท่ากับบ้านพระอาทิตย์โดยไม่แพ้ต่อกัน และ ทีมงานอาจจะอาจารย์ปานเทพอาจจะคุณหมอธวัชชัยเขาทำกันอยู่ สามสี่ คน และคุณณวัฒน์อีกหนึ่งคนส่วนผมผมใช้นักข่าวตะเวน ใช้นักข่าว YouTube ในการติดขอบสนามแล้วผมนำมาดัดแปลงข่าวให้ใกล้กับความจริง ไม่ใช่ใกล้กับความจริง เป็นความจริงทุกคำพูดที่ผมถอดเทปมา ทุกคำพูด นะครับขณะนี้ พี่น้อง และ เอฟ ซี ที่เคารพทุกทุกท่านอย่าพลาดสายตาวันพรุ่งนี้เจอผมได้พบกับผมได้เวลา สิบหกนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาและ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุด ปกติผมไลฟ์วันพุธและวันเสาร์แต่ช่วงนี้ เป็น ช่วงเวลาที่เข้มข้นใกล้จะจับตัวคนร้ายมาลงโทษเพราะฉะนั้นผมต้องติดตามติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนย่อมรู้ว่าเราถูก คนมีสีหน่วยงานราชการข่มขู่เราทุกวัน แม้กระทั่งออกใบสั่งใช้กล้องขับรถ ก็ ไม่มีคำที่เราจะแก้ตัว ไม่มีทางที่เราจะไปปฏิเสธ เขาใช้กล้องจับความเร็วโดยที่เราไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้เราจะต้องไปเสียห้าร้อยตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป ท่านใดที่โดนใบสั่งประเภทนี้ท่านไม่ต้องไปเสียประกาศออกมาแล้วครับศาลปกครองประกาศเป็นรอบที่สองไม่ต้องไปเสียค่าปรับทั้งสิ้นท่านไปต่อทะเบียนได้ตามปกติแล้วทางขนส่งก็จะออกใบพรบให้ท่านตัวจริงเลยโดยไม่มีการสำรองไว้สามสิบวันออกตรงๆ พรุ่งนี้ติดครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับ มาถึงตอนนี้ก็คงต้องเปิดเผย อ๋อใช่ ลืมไปอีกช็อตหนึ่งที่ข้ามบรรทัดมา การเล่นการพนัน ทำให้เขาเสียเงินไปจำนวนมาก คนที่เสียหนัก ตอนนี้ กำลังกระสือกระสือ จะพัฒนาตัวเองเป็นโปรแกรมเมอร์ โดยจะเปิดเว็บการพนันของตัวเองซึ่ง ทำความผิดแล้วยังท้าทายหน่วยงานของรัฐ ท่านตำรวจไซเบอร์ ท่านไตรรงค์ผิวพรรณ คนที่หนึ่งที่เป็นตำรวจไซเบอร์ กรรชัยคล้ายคลึง ผมเชื่อว่าป่านนี้ท่านคงหลับดีฝันดีสบายไปแล้วพลตำรวจเอก กรรชัยคล้ายคลึง เป็นผู้บัญชาการคนแรก ไซเบอร์ คนที่สองเจี๊ยบ ชัยวัฒน์ เกษียณไปแล้ว และเพิ่งได้ลาภโปรดเกล้ามาเมื่อเร็วๆนี้คือ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณที่จะมาคุมเว็บการพนัน แล้วเราจะดูว่าเว็บการพนันจะมากขึ้นหรือน้อยลง การเล่นการพนัน ต้องขออภัยถ้าสิ่งใดที่ผมพูด ที่ท่านได้เล่นอยู่ ก็ไม่เป็นไร ก็จำกัด เงินในการเล่น เล่นแล้วครอบครัวไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร แต่ถ้าเล่นแล้วครอบครัวเดือดร้อนผมขออนุญาต ให้ท่านหยุด นะครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมา เป็น เซฟเวอร์อันนี้ตำรวจผู้เกี่ยวข้องต้องรับรู้ไว้ก่อน นะครับมาถึงตอน นี้ ทุกอย่างคงต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดโดยไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกต่อไปแล้ว เพราะโทรศัพท์ ของแตงโม ถูกกู้คืนมา ถึงจะสามปีก็จริง แต่ในด้านฝีมือของบังแจ๊สเนี่ยเชื่อได้ว่า เขาทำสำเร็จแล้วทำสำเร็จแล้วแล้วก็เห็นภาพแล้วมีรูปภาพ เปลือย ของน้องแตงโมอยู่ในนั้นแต่ ดี เอส ไอ หรือคณะผู้ ดำเนินการเรื่องนี้ คง ไม่นำมาเปิดเผยและมีการบอกว่า จะซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ในราคาห้าล้านบาท มีการตกลงกันถึงห้าล้านบาท อันนี้คือข้อข้อเท็จจริง คุณอัจฉริยะ นะครับได้เปิดเผยว่าตอนแรก เราไม่คิดว่าจะบานปลาย ขณะนี้ คิดว่าระดับสว ตอนนี้เราพบว่า มีนักการเมือง ระดับประเทศชอช้างอย่างที่คุณชูวิทย์พูดไว้หรือไม่เรา โอ้เดือนที่แล้วท่านอย่าเพิ่งออกไปนะครับไม่ต้องไปเสียนะครับไม่ต้องไปเสียนะ มีนักการเมืองระดับประเทศเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มาลักษณะคือช่วยเหลือคนบนเรือ ช่วยเหลือคนบนเรือตั้งแต่ วันที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก นักการเมืองที่พูดถึงเป็นนักการเมือง ระดับชาติ และที่ดังมาก ในยุคนั้นเมื่อสามปีที่แล้วซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกหนักใจเหมือนกัน เมื่อเราพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ คดีของน้องแตงโม เมื่อ วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า ในการติดต่อคนบนเรือ จำนวนมากและติดต่อกันหลายครั้ง ต้องบอกเลยว่าในคืนนั้น ในคืนนั้นมีการติดต่อถี่มาก ถี่มากนักการเมืองระดับชาติคนนี้ชื่อชอช้างอย่างที่คุณชูวิทย์พูดหรือไม่ผมไม่ทราบ แล้วใกล้ๆผมจะกระชากออกมาให้ดู ว่าผมทำได้หรือไม่ ที่ติดต่อคนบนเรือ จำนวนมากและติดต่อโทรศัพท์มาหลายครั้ง ต้องบอกเลยว่าในคืนนั้นติดต่อมาถี่มาก แล้วก็เป็นนักการเมืองระดับชาติและบุคคลนี้สามารถที่จะแทรกแซงได้ในยุคปัจจุบันนี้ด้วย ก็ น่าเศร้าสลดใจถ้าเมืองไทยมีแบบนี้สำหรับ ท่านที่เมื่อสักครู่บอกว่าโดนไปแล้ว ห้าพัน จากนี้ถ้าเป็นใบสั่งที่เจอเฉพาะหน้า ท่านเสีย แต่ถ้าเป็นกล้องถ่ายมาแล้วส่งถึงบ้านท่านไม่ต้องไปเสีย ไม่ต้องไปเสียใดๆทั้งสิ้นวันนี้ พันตำรวจเอกอะไรผมจำชื่อไม่ได้อดีตอัยการ ได้ออกมาพูดแล้วว่าศาลปกครองคุ้มครองแล้ว ไม่รับเงื่อนไขของตำรวจตอบจากนี้ไปใครที่โดนใบสั่งประเภทกล้องส่งมาที่บ้านเป็นผีทั้งนั้นเพราะบางครั้งเงินไม่ได้เข้าหลวงเข้าเอกชนเข้าพวกมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าปรับให้กับ ที่ไปรษณีย์หรือที่ธนาคารหรือที่ธนาคารกรุงไทยไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นแล้วท่านก็สามารถ ที่จะต่อทะเบียนได้โดยได้พรบตัวจริงไม่มีการยกเว้นสามสิบวันท่านจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณมากครับเป็นสิ่งที่ การันตีในช่องที่ผมพูดทุกอย่าง ถ้าไม่เป็นความจริง ผมไม่กล้าพูดทุกอย่างถ้าไม่เป็นความจริงผมในสุทินจำชื่อไว้ไม่กล้าพูดพูดแล้ว และถ้าท่านเจอท่านกรุณาส่งมาให้ผมผมจะเป็นคนไปเสียค่าปรับให้ท่านเองส่งเข้ามาในช่องข้อความของผมผมจะเข้าไปดำเนินการให้ท่านโดยไม่ให้ท่านเสียแม้แต่บาทเดียว เพราะทุกวันนี้ เราเป็นประชาชนหาเช้ากินค่ำลำบากอยู่แล้วยังถูกหน่วยงานของรัฐมากดดันชีวิตพวกเราให้จมดิ่งลงไปเราหมดทางที่จะสู้ ฉะนั้นพวกเราต้องรวมตัวต่อต้าน ความอยุติธรรม งานนี้พวกเราได้รวมตัวรวมตัวกันแล้ว จากรายการนี้เสร็จ เมื่อได้คนที่ฆ่าแตงโมแล้วเราจะทำงานต่อคือชั้นสิบสี่เราจะต้องลุยต่อตอนนี้เรากำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับประชาชนทุกๆท่าน ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี เข้ามาฟังผมในวันนี้คงไม่มีใคร ที่จะชอบหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะตำรวจ อันนี้ผมหมายถึงตำรวจบางคน ที่ทำตัว ไม่เหมาะไม่สมรีดไถบางครั้งเตะพาหมาก ในห้อง ห้อง ป้อมตำรวจ มีการเตะผ่าหมากมาแล้วแล้วก็มีการร้องเรียนมาแล้ว ผมได้รับการร้องเรียนแบบนี้แล้วบุคคลนี้ได้ออกจากข้าราชการแล้ว ผม พาไปร้องเรียนผบตร จนตั้งกรรมการสอบสวนและออกจากราชการไปแล้วแม้บุคคลคนนั้นผู้หญิงคนนั้นจะเป็นต่างด้าว ก็ถือว่าเป็นความผิดกฎหมายในการ พาหมาก ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายตำรวจ ดูตัวอย่างเช่นนักกฎหมาย ที่อ้างตัวเองว่า ไปไหนก็ฟิตเนสไปไหนก็เบเนมปัจจุบันอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ท่านเห็นได้ชัดเจนแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า น่ายินดี คิดไว้ว่าจะยื่นประกันตัวคนละสามล้านบาท คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด และปฏิทาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มหรือเดือน ทั้งสามีภรรยาสองคน ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากกลัวว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและ ข่มขู่พยาน ขอบคุณมากครับ คุณตูกตาครับ มากครับตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคุณตุ๊กตาขอบคุณมากครับตุ๊กตาขอบคุณมากครับ นะครับบัดนี้คนคนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำ ตอนนี้โดนไปเพียงแค่สองข้อหา ข้อหาที่หนึ่งคือเจ็ดสิบเอ็ดล้านแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ ข้อหาที่สองแจ้งความเท็จเพื่อเอาเงินสามสิบเก้าล้าน นะครับพี่น้องประชาชน ถ้าติดตามช่องผมแล้ว ทุกท่าน จะได้ข้อมูลที่ชัดเจน และการพูดทุกคำผมรับผิดชอบ สิ่งที่จะโดนผมถูกฟ้องพี่น้องประชาชนที่เข้ามา ฟังในช่องของผม ไม่ต้องไปสนใจ ผมรับผิดชอบ ตัวผมเอง